สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมารีวิว L O
นั่งดี
ไม่เป็นไรยืนก็ได้ เราก็จะมารีวิว L O L นะคะ
ของปลอม
รู้ได้ไงว่าของปลอม
มาดูจากยี่ห้อก็รู้แล้วอะฝุ่นเต็มเลย อ่ะ อันนี้คือ เสเสียง แสง เสียง อันนี้มันมี อุ้ยอุ้ยใส่ลูกหมี แกะไงต่อนิชา
เอาทิ้งขยะ
เอากรรไกรให้หน่อยดิ เอ๊ะ มันไม่มี อ๋อ นี่ไงหาตั้งนาน ตกใจหมดเลยนึกว่ามันไม่มีซิป ซิปรูด
เอ้าก็ให้น้องเกะไอ้นั่นสิ เดี๋ยวแล้วมันเปิดยังไงอ่ะ
เปิดตรงนี้ปะ นี่ไง
เอ๊ะไม่ใช่
อ๋อ นี่ไง กด อ๋อ นี่ไง
โง่เหมือนกัน เราได้ตัวสีฟ้าทุกคน
ไม่ มันไม่สีฟ้า มันต้องแกะอีก
เดี๋ยวขอวางก่อนนะฮะ
มันไม่มีสีแล้ว
พี่นิวอาจจะได้สีชมพูก็ได้ดิ
มีสีฟ้า สีชมพูมาจากไหน
อึ๊บ นี่ทุกคน สีฟ้า อู้
ผมสีฟ้าเหรอ
อืม
ดูหน้ามันดิ เอากรรไกรให้หน่อย เจ็บมือ ไม่ใช่หรอกทุกคน คืออันนี้เราอัดมาหนึ่งนาทีแล้วอะ อะไรมา นี่ของนิชาได้ผมสีฟ้าเนาะ ผมหยุ่ยเนาะ ผมแบบหยิกๆเนาะ เดี๋ยว มันใหญ่มากเลย อู้อู้เลยกระจายเลย อะไรโอเค เจาะรูตรงนี้เลยเหรอ
แกะเอา
ได้แล้วเนาะ
ที่ตัวสีฟ้านะฮะ ตัวนี้เลย แกะไกลโอ้ น้องร่วง
โอ้ย
ต่อมา
น้องร่วง น้องคนนี้ก็ร่วงด้วยเหมือนกันนะ
ต่อมา
แกะไม่ออก
อันนี้ เราจะมาดู
อ่ะ อุ๊ย มีสติกเกอร์ด้วย
ทำไมเราต้องอุ้ย
นี่เดี๋ยว ทำไมเนชาไปแกะตัวก่อน นิชามีอันนี้ทำไมพี่ไม่มีอ่ะ นิชาทำไม ทำไมไม่ดูอันนี้ก่อนนะ นิชาทำไม
ดูเลย
เดี๋ยวทำไมของนิชาไม่มีอ่ะ
ไม่มีละ
เนี่ย นี่ไง นี่ พี่แก่บงโรงเรียน ก็ อ่าของเราได้ ได้แว่นกับน้ำแข็งนะฮะ Who is R มีสติกเกอร์ด้วย นี่สติกเกอร์ นี่ ไม่ได้เล่น แอล โอ แอล มานานมากเลยอะ
นี่ทุกคนเราได้แว่น นี่เราก็จะใส่ให้
ทุกคนอันนี้ของดิชามีแต่ทำไมของเราไม่มี เอ้ย
เลือกกล่องดีๆ
มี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  เรามีแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาบอกให้ส่ง เราก็เชื่อเขาเนาะ
นี่นี่เราได้รองเท้าใส่รองเท้าได้เลย
อุ้ยนี่ไงเขาให้หาตรงนี้ให้หาจากซอง อะไรวะเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็หลงเชื่อเขาเนาะ
ทิ้งให้หน่อย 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 อ่ะ ลิชามันมีไข่เซอร์ไพรส์ด้วย
ไหน
อ่ะนี่ของลิชา อันนี้พี่หยิบมาของลิชาจากตรงนี้
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเปิดทีหลังนะคะ นี่
อันนี้ของเราเทไป
รีวิวข้างในก่อนมันก็จะมีหวี อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ยสัญหาเนาะ
อ๋อ
ไม่มีอะไร
ไม่มี <laughs> อ๋อรู้แล้ว เอ้ยมันมีตรงนี้อีกทุกคน ไม่ใช่มันมีตรงนี้อีก มันเปิดไงอะ อะไรใส่อะ ไปในรูอะ
นี่เราได้รองเท้ามาแล้วนะฮะ
งั้นไม่มีอะไรใช่ไหม
อาจจะมีเหงื่อแตกนิดนึงนะคะ มาต่อมา
อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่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 มันมีรูมันใส่อะไรอ่ะ เราสรรหาอยู่ในนี้แน่เลย
อุ้ย
อ่ะแกะตัวกันเลยนะ
อุ้ย ชนชิ
แกะยากมากเลยจะบอกว่ามันเหนียว
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันอ่ะทุกคนเราได้เหมือนกันเพราะคือเราฝาแฝดกัน
ใช่ฮะ แล้วซึ่งฉัน
มาเราจะแกะซองนี้ก่อนนะคะ
แกะไม่ได้
อ่ะ
ใส่ยังไงอะ
มันไม่ใช่ชุด อันนั้นชุดเหรอ
ไม่ใช่ชุด ไม่ใช่ชุดมันจะซอง
อ้าว
มันอยู่ในซองอะชุดอะ
ทำไมของพี่มีสองซอง
ของน้องก็มีสองซองไงแว่นก็มาจากชุดเอ้ย
อ๋อ
น้องซองหนึ่งมันมีแว่นเหรอ แล้วซึ่ง
นี่นะคะแว่น แว่นมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ต่อไปอีกซองหนึ่งนะ เฮ้ยของพี่ทำไมมีเศษด้วยวะ
เสร็จแล้ว
อุ้ยชุดกระโปรงมีรองเท้า ชามีไหม
ไม่มี
ดูดิชุดของเราน่ารักนี่ ชุดสีชมพู จะบอก
ลูก ขอรองเท้าก่อน
เฮ้ย
แล้วมันจะใส่เฮ็ดอย่างไง
ได้แล้ว ชุดเราสวยมากเลยชุดน่ารัก
นี่ไงใส่ไม่ได้ นี่คือชุดเรา เอาไปโชว์ใกล้ๆกล้องนี้ นี่ชุดเรา อุ้ย
เดี๋ยว
เลย
อันอันนี้มันเอาไปเล่นกับน้ำได้มันจะร้องไห้หรือมันจะหรือมันจะอะไรมันจะเปลี่ยนสีหรือมันจะร้องไห้หรือมันจะอ้วกหรือมันจะฉี่ราด
จะ
นี่อันนี้คือ คือสามารถให้น้องยืนได้นะ ตรงเนี้ยเนี่ย ให้น้องเขายืนได้ อึ๊บนี่ <laughs> มันมีอันเนี้ยมันมีของอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันเอา
อันนี้คืออะไร โอ้ทุกอย่างสีแดง
ใช่
สี
นี่อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อัลบั้ม ไม่ใช่ดิ นี่ แคตตาล็อกนะฮะ อุ้ยอุ้ยใจเย็นใกล้ไปไหม
ทุกอย่าง ทุกคนทุกอย่างสีแดงช่วยเราด้วย
อ่ะ มีหวี หวี หวี
แล้วก็มี
มา มาใช่ มันจะมีตรงนี้นะ เปิดตรงนี้ออกมา
หนึ่งสองสาม
ขวดนม
แกไม่ออก
ขวดนมสีขาวเหมือนกันนะ แล้วอันนี้มันใส่เข้าไปยังไงวะ ไป ระวังนะโควิดอะ
ให้น้องถือถือบได
มันถือไม่ได้
คือชุดข้างหน้าคือโคตรสวยแต่ดูชุดข้างหลัง
มันใส่ไม่ได้หรอ นี่ของพี่เป็นงี้
ดูข้างหลังดิ
ชุดมันเล็กเกินไป หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ
เมนเร็ว แล้วนี่คือเขาเอามาทำอะไร
ไม่รู้ ชี้หนูมายืนตรงนี้ทำไม อยากเอาอันเนี้ยมันใส่เข้าไปยังไง มันดึงไม่ออกด้วยไงประเด็น หมุนเนาะ อืมถ้าพังขึ้นมาคือ ใช่เหรอ ไม่ใช่ ทำไงอ่ะ เอามือน้อง
แล้วมันห้อยยังไงอะ
อ๋อ รู้แล้วทำไง ห้อย ห้อยตรงนี้ ใส่เข้าไป ใส่ยากมากทุกคน อึ๊บ ใส่ไม่ได้ ใส่ได้ข้างหนึ่งนะ ทุกคนมันเปิดข้างบนไม่ได้อะ เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวป่วนบุกแล้ว
ตัวบนลูกโลก บุกโลก บุกโลก
มันใส่ยังไงอะ
ใส่ได้ข้างเดียวเอง เปี้ย เจ็บมือ
พี่เนวใส่ยังไงมาข้างหนึ่งอะ
ก็ยัดเข้าไปไง ไม่ พัง จะบอกว่าพังค่ะ
ลองใส่
พังแล้วเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ แต่มันเปิดข้างบนไม่ได้อะ เนี่ยเห็นไหมมันมีเสียงอะ เปิดไงอะข้างบนอะดึงก็ดึงไม่ออกอะ เห็นปะ เนี่ยมันเอาไม่ออก เอาไม่ออก
โอ๊ย โอ๊ย
พี่พยายามดึงอยู่ดึงไม่ออก
นี่ไงของ
มันเอาไม่ออกไงมันต้องดึงอันนี้ออกปะ อัดคลิปมาเก้านาทีแล้ว
ไม่เอา จริง
ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเราบีเดี๋ยวบีบน้ำบีบได้
บีบเพื่อ
บีบไงได้ลุ้นไงว่ามัน
เก็บของก่อนอันดับแรก
ว่ามันจะร้องไห้หรือหรือเปลี่ยนสีหรือว่ามันจะฉี่ได้หรือว่ามันจะ
ไม่สู้ค่ะ
ไม่สู้ค่ะ
เราก็จะเก็บของที่มันต้องใช้ แล้วก็ขยะไปทิ้งฮะ ได้กินหนังไก่ไหม ทำอะไร
เก็บของ
อ่ะสุดยอดเลยนะคะ ไป
ไปทิ้ง
มา
เก็บของไว้ในคอกเอาไว้ในคอกเลย
เอาไว้ในข้อใช่ไหม
เราจะย้ายไปฉากห้องน้ำบ้านนิชา กันเลย นะคะ เปียกไหมไม่เปียก โอเค ไอฉากมาแล้ว ไอฉากมาแล้วนะคะ นี่ก็คือในห้องน้ำ
ไหน ไอตัวไหนอะ
เอาตัวเขาเอาตัวเรามาดิเอาขวดน้ำมาด้วย เรามีปืนฉีดน้ำใหม่แล้วทุกคน อ่ะ เรายัดปากเข้าไป
สีไม่เห็นเปลี่ยนเลย สีโอ๊ย พี่เนวใส่ยังไง
มันยัดไม่เข้า
พี่เนวใส่น้ำยังไง
บีบดิบีบแบบบีบแล้วเขาเข้า
อุ้ย
ยัดไม่เข้าเลยทุกคน ทารุณกรรมน้อง แล้วก็ยัดเข้าไปในปากน้อง แล้วก็บีบหัว ไม่ ไม่ออกนะคะสรุปว่าเราต้องใส่ไปทั้งหัว เดี๋ยวผมน้องเปียก ผมเปียกอะ ไม่มีอะไรเลยยัดก็ยัดไม่ได้ ยัดไม่ได้ ยัดไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ คือผมเปียกไปเรียบร้อยอ้าววันนี้ก็พอแค่ นี้นะคะ ชอบเปียก แกล้งน้องอ่ะ บีบได้ แกล้งน้อง
ทุกคนตักน้องไว้ในนี้ มา ตักน้องมาระวังน้องแม่
พี่สีชมพูนะพี่อ่ะ
อ่ะฮะ ของเราจะเป็นวัยรุ่น
บ๊ายบาย